การอ่านหนังสือพิมพ์ยามเช้า หรือการพกหนังสือไปอ่านตามสถานที่ต่างๆ เคยเป็นกิจวัตรที่คุ้นตาของคนจีน แบบที่มองไปทางไหนก็มีแต่นักอ่านทั่วบ้านทั่วเมือง สิ่งที่ทำให้คนจีนรักในการก้มอ่านตัวอักษรผ่านหนังสือมีที่มาจากหลายปัจจัย ทั้งการอ่านหนังสือพิมพ์เพื่อติดตามข่าวสารจากรัฐ การอ่านหนังสือเพื่อการศึกษา ไปจนถึงการอ่านนิตยสารเพื่อความบันเทิง จนทำให้จีนเป็นหนึ่งในประเทศที่มีวัฒนธรรมการอ่านที่เข้มแข็ง หากการเติบโตของสื่อดิจิทัลที่เปลี่ยนการอ่านไปอยู่บนโลกออนไลน์ ผลักให้คนออกห่างจากสื่อสิ่งพิมพ์มากขึ้น หลายภาคส่วนจึงต้องยื่นมือเข้ามาช่วย เพื่อไม่ให้ธุรกิจนี้หายไปจากแดนมังกร
การอ่านนิตยสารแบบนี้นะคะอาจจะเป็นเรื่องที่พบเห็นได้น้อยลงเรื่อยๆแล้วค่ะโดยเฉพาะกับในจีนแผ่นดินใหญ่นะคะที่เทคโนโลยีด้านการสื่อสารเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะทำให้คนนะคะหันไปเสพข้อมูลผ่านช่องทางออนไลน์มากกว่าค่ะนี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญนะคะที่ทำให้ธุรกิจสิ่งพิมพ์ในจีนกำลังได้รับผลกระทบอย่างหนักโดยเฉพาะกับธุรกิจแผงขายหนังสือนะคะที่ถึงแม้ว่าจะพอมีคนซื้อหนังสืออยู่บ้างแต่ก็หันไปซื้อผ่านช่องทางออนไลน์อยู่ดีค่ะ
แผงหนังสือข้างทางคือสิ่งที่พบเห็นได้ในแทบทุกหัวมุมถนนในจีน หากร้านหนังสือเล็กๆเหล่านี้บางส่วนปิดตัวลงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยในเมืองใหญ่อย่างเซี่ยงไฮ้ที่เคยมีแผงหนังสือมากถึง สามพัน แห่ง ตอนนี้กลับมีเหลืออยู่เพียงหลักสิบเท่านั้น ยังไม่นับธุรกิจสิ่งพิมพ์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นสำนักพิมพ์หรือร้านหนังสือที่ก็มียอดขายลดลงไม่ต่างกัน ปัญหานี้ถูกแก้ไขอย่างจริงจังราวปี สองพันสิบหก ภายใต้การนำของรัฐบาลสีจิ้นผิง ที่ดำเนินนโยบายกระตุ้นให้คนหันมาอ่านสื่อสิ่งพิมพ์ เช่นการลดภาษีให้หนังสือและวารสารต่างๆมีราคาถูก ขณะเดียวกันบรรดาร้านหนังสือต่างก็พากันปรับตัว ทั้งการแปลงโฉมด้วยดีไซน์ที่สวยงาม การเพิ่มฟังก์ชันของร้านกาแฟ และจัดกิจกรรมเพื่อเอาใจเหล่านักอ่าน จนทำให้หลายแห่งกลายเป็นสถานที่เช็คอินแห่งใหม่ของคนจีน ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนทำให้อัตราการซื้อสิ่งพิมพ์ในจีนโตขึ้นถึงร้อยละเจ็ดต่อปี
จีนก็มีความมุ่งมั่นนะครับที่ตั้งใจที่จะส่งเสริมในเรื่องของการอ่านหนังสือไม่ใช่เพียงแค่ภายในประเทศเท่านั้นนะครับนะแต่แต่มองไปถึงเรื่องของการที่จะรักษาวัฒนธรรมการอ่านให้อยู่คู่กับประเทศจีนแล้วก็ต่างประเทศให้ได้นะครับอย่างเช่นปี สองพันสิบหก เนี่ยนะในการประชุม Media Corporation Forum on Belt and Road เนี่ยในที่ประชุม หรือว่าที่ประชุมแห่งชาติสาธารณรัฐประชาชนจีนเนี่ยของกรุงกรุงปักกิ่งนะครับก็ได้มีการประชุมว่านอกจากที่จะยังคงวัฒนธรรมการอ่านภายในประเทศไว้ได้แล้วนะครับการส่งหนังสือนะสิ่งพิมพ์นะที่ผลิตภายในประเทศเนี่ยไปขายต่างประเทศเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งรายได้เหมือนกันที่จะยังคงรักษาวัฒนธรรมการอ่านของคนจีนไว้ได้นะครับ
ตลาดสิ่งพิมพ์ในจีนที่เติบโตสวนทางกับหลายประเทศ ยังทำให้สื่อนอกและนิตยสารแฟชั่นระดับโลก ต่างก็อยากลงมาเล่นในสนามนี้ด้วยเช่นกัน หากการเข้ามาบุกตลาดแดนมังกรไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมีข้อบังคับว่าสื่อสิ่งพิมพ์ทุกประเภท จะต้องแปลทุกอย่างเป็นภาษาจีน ซึ่งแม้เรื่องนี้จะเพิ่มภาระงานให้กับสื่อจากต่างชาติ แต่ก็นับว่าคุ้มค่าเพราะสัดส่วนนักอ่านเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากประชากร หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนของจีน ก็เพียงพอที่จะกวาดเม็ดเงินมหาศาลกลับเข้าสู่ประเทศ พรรษชล พงษ์เพียจันทร์ ThaiPBS รายงาน